อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับเจ้าซิตี้ตัวใหม่นะ อ่าตัวห้าประตูนะครับ หล่อมาก ไฟแดงสดๆร้อนๆนะครับ กระแสช่วงนี้ดีมากนะ สีขาวนะครับ เจ้าของรถนะครับ ใส่ฝาโปรงเคฟล่ามาแล้วนะ อ่า หล่อเลย เรามาดูนะครับว่าวันนี้ชุดเบรกจะเป็นอะไรนะครับ อ่าเราเริ่มกันที่ล้อก่อนเนาะ ล้อคันนี้เป็น อาร์ อี สามสิบนะครับ ขอบสิบห้านะ ลูกค้ามาจัดหนักเลยนะ ใส่ ENDLESS S สี่ จานสองเก้าสี่นะครับ นี่ของใหม่เบิกใหม่เลยนะครับ เต็มล้อมากนะครับ สวยมากนะครับ เต็มล้อสุดๆนะให้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะ เพื่อนๆคนไหนอยากใส่ ENDLESS สอบถามได้เลยนะครับ จานสองเก้าสี่ขอบสิบห้า อาร์ อี สามสิบเต็มล้อนะครับ ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ อืมสวยมากสวยมากลงตัวนะ แล้วก็คันนี้ step แรกเลย โหลดล้อชุดหนึ่งเบรกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีท่อมีท่อนี่ท่อไปคิดนะครับนี่แล้วคันนี้ก็ถ้าพูดกันตามตรงก็เจ้าสำนักไปคิดนะครับร้านท่อนะครับปากน้ำหล่อมากครับหล่อมาก ฟิล์มใสโบ๊ะเบาะเล็กคัลโลนะครับ อืม สวยจริง สวยจริงให้ดูเบรกทีฝั่งนู้นอาจจะแสงเยอะไปหน่อยในตรงนี้ก็ได้ครับ หล่อมากครับ เบรกเบิกใหม่เลยนะครับ ENDLESS New Logo นะครับ S สี่ จานสองเก้าสี่ เต็มล้อเลยนะ เต็มมาก ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะ ติดตั้งตรงรุ่นหมดนะครับ ให้ดูอีกทีหล่อมากครับ ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก หนึ่ง หก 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 สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ KTPgarage นะครับ ขอบคุณมากครับ